เปิ้ล นาครพร้อมลุยเต็มสูบดันออก้าสู้ศึกทัวร์นาเมนต์ WGP Jet Ski World Cup ชิงแชมป์โลก แถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดของวงการเจ็ตสกีกันค่ะสำหรับทัวร์นาเมนต์ WGP Jet Ski World Cup 2021 และ 2022 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12-16 มกราคมนี้ค่ะ ณ เมืองพัทยา โดยเป็นสนามชิงชนะเลิศค่ะ การแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์โลก โดยนักกีฬาเจ็ตสกีของโลกค่ะ ต้องเข้ามาชิงแชมป์ที่ประเทศไทย โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ครอบครัวคนบันเทิงนักกีฬาเจ็ตสกีค่ะ อย่างเปิ้ลนาครค่ะ ที่งานนี้ขอผลักดันน้องออก้านัคราในการสู้ศึก WGP ในครั้งนี้ โดยครั้งนี้ค่ะน้องออก้าค่ะ เตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ ซึ่งออก้าจะลงแข่งขันในรุ่นเยาวชนประเภทสลาลม อายุ 8-13 ปีค่ะ เรือยืน ดูเหมือนว่าครั้งนี้คุณพ่อเปิ้ลนาครค่ะ แอบลุ้นหวังแชมป์อยู่ไม่น้อยค่ะ เราไปฟังความรู้สึกจากพ่อเปิ้ลค่ะ พูดถึงการผลักดันน้องออก้าค่ะ สู่การชิงแชมป์โลกในครั้งนี้กันเลยค่ะ
มาถึงปีที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งฮะของสมาคม วงการเจ็ตสกีของประเทศไทยนะฮะถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกดีกว่าเพราะว่านักแข่งจากทั่วโลกก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะฮะแต่เป็นการรวมตัวกันที่ทางสมาคมเนี่ยเขา จัดการเรื่องระบบสาธารณสุขเรื่องระบบการป้องกันพวกนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆคือในสนามก็จะไม่มีคนดูแล้วก็ ไม่มีคนดูนะฮะแล้วก็นักแข่งแต่ละคนเนี่ยต้องทั้งตรวจแล้วตรวจอีกทั้งสวอปทั้งมีผลจากโรงพยาบาลทั้งอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะเพราะฉะนั้นในสนามเนี่ยทุกคนจะเรียกว่า ปลอดภัยกัน 100% นะฮะในสนามแข่งฮะเป้าหมายของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดมากนะฮะก็ขอแค่ ได้ลงแข่งนะฮะแล้วก็ตามวัย เพราะว่าเราอายุยังน้อยเราก็ไม่อยากคิดเยอะว่าจะได้ตำแหน่งอะไรมากมายแต่คนที่สำคัญก็คือออก้าเนี่ยจะลงในรุ่นของ junior คือรุ่นเด็กเลย8ขวบถึง 13 ขวบนะฮะตอนนี้ออก้าก็10 ขวบแล้วก็ซึ่งก็จะมีนักแข่ง จากทั่วโลก นะฮะก็จะมารวมตัวแข่งกันในรุ่นนี้ด้วยก็เป็นรุ่น junior นะฮะก็ junior slalom ครับถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยดีกว่านะฮะในระดับโลกเนี่ยที่มาเปิดให้เด็กๆได้แข่งกันในรุ่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยนักแข่งก็จะประมาณร่วม30คนนะฮะ30นักแข่งแล้วก็จากหลายประเทศทั่วโลกก็จะมาแข่งกันแล้วก็ถือว่าเป็นปีแรกของออก้าด้วยที่จะได้มาแข่งในระดับโลกแบบนี้นะฮะออก้าก็ซ้อมเกือบทุกวันนะฮะซ้อมแล้วก็กินหนักมาก แล้วซ้อมแต่ก็พยายามให้เขาตามวัยอ่ะไม่ได้โหมแบบ หนักมากเพราะว่าเรากะว่ารออีกสัก2ปีนะฮะให้ ให้เขากล้ามเนื้อกระดูกอะไรทั้งหลายแหล่ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนเพราะเขายังถ้าเทียบในระดับต้นๆของรุ่นพี่ก็ออก้าก็เด็กสุด นะฮะเพิ่ง10 ขวบเองก็เลยไม่ได้รีบมาก แต่ก็หวังไว้ว่าเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เขาขี่แบบเต็มที่แล้วเขาก็ได้รองแชมป์ประเทศไทยมาจากที่เราคาดว่าได้สักที่5ก็บุญแล้วก็ดีใจแล้วนะฮะ เพราะว่าเขายังอายุยังกระดูกยังไม่แข็งแต่ได้รองแชมป์มาก็ถือว่าเกินคาดเพราะนั้นมาปีนี้อันนี้ระดับโลกครั้งแรกในชีวิตของออก้า ก็ไม่ได้หวังอะไรมากฮะหวังให้คนอื่นตกเรือเยอะๆนะฮะแล้วก็ออก้าจะได้แชมป์ <laughs> ถ้าออก้าไม่ตกเรือด้วยนะฮะ ครับก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าเด็กเกือบ30คนเนี่ยนะฮะจากหลายประเทศมารวมตัวกันเนี่ย เขาเอาแค่5คนเอง แข่งครั้งเดียวแล้วก็ตัดทิ้งหมดเลยแล้วเอาแค่5คนมาแข่งกันในวันชิง เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุ้นแค่ว่าถ้าออก้าเข้าอยู่1 ใน 5ได้เนี่ย ได้ที่5ก็พ่อแม่ก็ร้องไห้แล้วฮะก็ดีใจแล้วครับ
ก็ ให้ขับ แบบ10รอบเลยอะครับ
เวลาแข่งจริงแข่งรอบเดียวนะ ซ้อม10 รอบแล้วยังไงต่อ
หนึ่งครับ
ตกลงอยากได้อะไรตำแหน่ง
อยากได้แชมป์โลกครับ